สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ขณะนี้ยามเช้าครับผมอยู่ที่หัวถนนพุทธมณฑล สายหนึ่งครับพอดี ผ่านมาแล้วได้ยินเสียง เขียดร้องครับ เดี๋ยวเราจะมา ฟังเสียงเขียดร้องครับ ร้องเรียกฝน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ เรามาฟังเสียงเขียดกันครับ ชมบรรยากาศอันนี้ต้น ดอกรักครับ สำหรับคลิปนี้ พาทุกท่านมาฟังเสียงเขียดร้องตอนเช้าเช้าครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ